ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคย และในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับเกมมือถือแนวทำฟาร์มปลูกผักเลี้ยงสัตว์กันนะครับ ซึ่งแต่ละเกมก็มีทั้งส่วนที่เหมือนและส่วนที่แตกต่างกันออกไป และก็เป็นเกมที่เล่นสบายๆชิลๆเบาสมองกันอีกด้วยนะครับสำหรับเกมเมอร์ที่อยากจะพักเรื่องของการฟาดฟันการต่อสู้นะครับก็มาดูคลิปนี้กันได้เลย และก่อนจะไปรับชมครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel ของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ อันดับที่ 10 ซูมิโกะกุราชิฟาร์ม เปิดมาที่อันดับที่ 10 กับเกมเอาใจเกมเมอร์ที่ชอบความน่ารักโดยการนำเอาตัวการ์ตูนมาทำสวนกันนะครับ โดยซูมิโกะกุราชิเป็นตัวการ์ตูนจากประเทศญี่ปุ่น และเกมนี้ก็มาจากค่ายของญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน ซึ่งงานภาพกราฟิกสีสันธีมฉากต่างๆ ก็ดูน่ารัก ส่วนภายในเกมก็มีสิ่งก่อสร้างหลากหลายรูปแบบให้ได้สร้างกันนะครับแต่ต้องระวังในเรื่องของผลผลิตที่ใครสร้างเพลินไม่ได้ดูอาจจะล้นคลังได้ เพราะพื้นที่ในคลังค่อนข้างมีจำกัด การผลิตหรือการแปรรูปนั้นอาจจะมีบางอันที่ใช้เวลามากไปบ้าง ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นแก้เครียดมากกว่ารีบเล่นหรือแข่งขันกับใครนะครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 9 Happy Lands อีกหนึ่งเกมที่นำเอาตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักมาทำฟาร์มกันนะครับ โดยตัวเกมก็จะมีระบบและวิธีเล่นที่คล้ายกับเกมปลูกผักทั่วไป คือการปลูกผักเก็บเกี่ยวแปรรูปผลผลิตและเลี้ยงสัตว์ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งภายในเกมนี้ครับ คือภายในฟาร์มเนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนและตกแต่งสภาพแวดล้อมได้ ให้ตรงกับความต้องการของเรา หากขาดเหลือหรือต้องการอะไรเนี่ยสามารถขอจากเพื่อนหรือแลกเปลี่ยนกับเหล่าเพื่อนบ้านก็ได้ครับนอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครน่ารักน่ารักอีกเพียบครับที่จะคอยมาเป็นผู้ช่วยในการทำฟาร์มให้เราให้เลือกใช้กันแบบหลากหลายตัวเลยสำหรับเกมเมอร์สายชิลครับชื่นชอบความน่ารักเป็นหลักเนี่ยก็ต้องขอแนะนำว่าให้ลองเกมนี้เล่นดูเลยครับ อันดับที่ 8 Line Bow Farm เกมปลูกผักที่สาวกหมีบราวน์และผองเพื่อนครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับเกม Line Bow Farm นี้ก็ได้นำเอาตัวละครดังจาก LINE ที่ยกกันมาเป็นทั้งขโยงเลยครับไม่ว่าจะเป็นโคนี่และเพื่อนๆตัวอื่นๆครับโดยตัวเกมก็มีกิจกรรมหลากหลายให้เราได้ทำกันครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อกันผ่านแอป LINE ได้เพื่อเข้าไปเยี่ยมชมฟาร์มของเพื่อนๆใน LINE ของเราได้อีกด้วยหรือใครที่ชื่นชอบการสะสมตัวละครในเกมก็มีมาให้สะสมกันเพียบเช่นเดียวกันนะครับงานนี้แฟนคลับหมีบาวต้องเข้าไปลองกันหน่อยแล้วครับ อันดับที่ 7 Farm Town เกมปลูกผักสุดเจ๋งที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และได้รับคะแนนเฉลี่ยพร้อมกับความเห็นในแง่บวกอีกมากมาย โดยตัวเกมจะดำเนินเรื่องที่เริ่มจากการหนีความวุ่นวายภายในเมือง เพื่อหาชีวิตที่สงบสุข เกมนี้นอกจากปลูกผักเลี้ยงสัตว์แล้วก็ยังต้องคอยพัฒนาฟาร์มให้ก้าวหน้าอีกด้วย ซึ่งในฟาร์มก็สามารถทำอาหารทานได้ มีระบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อน ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นและทำความเข้าใจได้ง่าย และตัวเกมยังมีกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆ ให้ทำเพื่อรับของรางวัลเพียบอีกด้วย อันดับที่ 6 Family Island เกมที่จะให้เราเข้าไปทำฟาร์มกับมนุษย์ยุคหินที่มาพร้อมกับเรื่องราวมากมายให้ได้เข้าไปพบเจอกัน ซึ่งตัวเกมจะมาในธีมของยุคหินนะ แต่หลาย ๆ อย่างผมว่าก็ยังมีความเป็นปัจจุบันอยู่พอสมควร โดยครอบครัวที่เราเล่นจะต้องผจญภัยเอาชีวิตรอดในช่วงเวลานั้น เราจะได้ทำฟาร์มปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพื่อเอาชีวิตรอดต่อไป เนื้อเรื่องของเกมก็จะมีการพลิกผันหักมุมไปมา เกมเมอร์สายเสพเนื้อเรื่องก็น่าจะถูกใจเกมนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีการทำอาหารแลกเปลี่ยนผักและผลผลิตกับผู้เล่นอื่น มีการผจญภัยสำรวจเกาะต่างๆ รวมไปถึงการอัปเกรดบ้านให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นอีกด้วย ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลยล่ะครับ อันดับที่ 5 Farm Fest Farming Game เกมทำฟาร์มที่มาในธีมของเทศกาลปลูกผักกันนะครับสำหรับเกมนี้ โดยตัวเกมนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแค่เราคอยดูแลฟาร์มทั้งการเลี้ยงสัตว์ปลูกผักทำอาหาร และที่สำคัญคือเราสามารถขายผลผลิตของเราได้อีกด้วย โดยตัวเกมก็จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่มีสีสันสวยงาม และรูปแบบการเล่นที่ต้องเล่นให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆ โดยการแข่งขันกับระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งก็ตอบโจทย์เกมเมอร์ที่ชอบความท้าทายเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ แถมยังสามารถเล่นออฟไลน์คนเดียวได้อีกด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 4 Village and Farm เกมทำฟาร์มที่มาในธีมยุคกลางที่เราจะเข้าไปทำฟาร์มกับผู้เล่นคนอื่นมากกว่า 10 ล้านคนทั่วโลก สำหรับเกม Village and Farm นี้ก็จะเป็นเกมทำฟาร์มยอดฮิตที่ได้รับความสนใจจากผู้เล่นอื่นเป็นจำนวนมาก โดยเราสามารถเชื่อมต่อกับผู้เล่นคนอื่นได้จากทั่วทุกมุมโลกผ่านการแลกเปลี่ยนและค้าขายสิ่งของกันนั่นเองล่ะครับ ภายในเกมก็จะมีภารกิจมากมายให้ได้ทำกัน นอกจากนี้ยังมีธีมและเทศกาลต่างๆ ที่ภายในเกมจะมีการอัปเดตเข้ามาให้เราอีกด้วย ถือว่าเป็นเกมทำฟาร์มที่ไม่ธรรมดาอีกเกมหนึ่งเลยครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 3 Stardew Valley เกมทำฟาร์มยอดฮิตบน PC ที่นำมาพัฒนาเป็นเวอร์ชันมือถือ โดยตัวเกม Stardew Valley นี้ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยระบบการเล่นที่หลากหลายทั้งการทำฟาร์ม จีบสาว หรือจะเป็นการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ ซึ่งทางทีมผู้พัฒนาก็ได้ทำในเวอร์ชันมือถือนี้ให้มีความสะดวกสบายในการเล่นมากยิ่งขึ้น โดยจะเพิ่มระบบ auto เข้ามาให้ผู้เล่นสามารถทำงานต่างๆภายในฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันนั้นก็ยังคงคอนเซปต์ของตัวละคร เนื้อเรื่อง และงานภาพกราฟิกสไตล์พิกเซลเหมือนกับในเวอร์ชัน PC ทุกประการ และรองรับการเล่นแบบออฟไลน์ แต่ว่ายังไม่สามารถเล่นแบบ co-op กันได้นะครับสำหรับเกมเวอร์ชันมือถือนี้ อันดับที่ 2 Township สำหรับเกมนี้หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นยิงโฆษณากันแบบรัวๆเลย โดยตัวเกมก็จะเป็นเกมทำฟาร์มกึ่งพัฒนาเมืองที่มาพร้อมกับสิ่งก่อสร้างมากมาย ให้เราตกแต่งเมืองกันได้อย่างอิสระ ซึ่งนอกจากจะได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ตามแบบฉบับของเกมทำฟาร์มแล้ว เรายังต้องคอยผลิตอาหารสัตว์จากพืชที่เราปลูก และยังต้องแปรรูปวัตถุดิบต่างๆ เพื่อส่งไปให้ชาวเมืองอีกด้วย ส่วนการอัพเลเวลนั้นจำเป็นต้องทำภารกิจเพื่อให้มีค่าชื่อเสียงก่อน จึงสามารถปลดล็อกสิ่งก่อสร้างต่างๆได้ ซึ่งตัวเกมก็มีอีเวนต์ต่างๆให้ทำมากมาย รวมถึงมีรางวัลพิเศษให้ลุ้นกันภายในเกมอีกด้วยครับ อันดับที่ 1 Hay Day ถ้าพูดถึงเกมแนวทำฟาร์มก็คงต้องคิดถึงเกม Hay Day เป็นอันดับแรกเลยล่ะครับ เพราะว่าเกมนี้โดดเด่นทั้งเรื่องของงานภาพกราฟิกไปจนถึงระบบการเล่น การันตีด้วยรางวัลความนิยมอันดับหนึ่งจาก 122 ประเทศ ซึ่งภายในเกมก็มีอะไรให้เราทำเยอะแยะเต็มไปหมด ทั้งการทำฟาร์ม ปลูกผัก มีสัตว์ให้เลี้ยงมากมาย การพัฒนาและการซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง ไปจนถึงการแปรรูปอาหารและสิ่งต่างๆ สามารถแลกเปลี่ยนสิ่งของและสินค้ากับผู้เล่นคนอื่นได้ ถึงแม้ว่าตัวเกมนั้นจะเปิดมาหลายปีแล้ว แต่ผู้เล่นก็ยังคงเยอะอยู่เช่นเคย ฉะนั้นอันดับหนึ่งของเกมมือถือทำฟาร์มปลูกผัก ผมก็ต้องขอยกให้เกม Hay Day เกมนี้เลยล่ะครับ ก็ครบกันทั้ง 10 อันดับของเกมมือถือแนวทำฟาร์มปลูกผักกันแล้วนะครับ ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel ของ Season Studio กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ